ของแต่งแบบว่าจัดทรงแบบโคตรซิ่งเลยคันนี้ได้ไฟเลี้ยวหน้าจิ๋วมาแล้วสไตล์เดียวกับบาจาดีไซน์นะครับเป็นล้อ 19 นิ้วของ Touring นะครับมูลค่ากว่า 60,000 บาทนะฮะ Middle Control Performance Machine สวัสดีครับนะฮะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับ New Max Motorhead Garage Pattaya นะฮะวันนี้ผมมีรถจะมานำเสนอนะคันนี้นะฮะของแต่งแบบว่า จัดเต็มเลยดีกว่านะครับกับ Harley Davidson Fat Bob Harley Davidson Fat Bob ปี 2018 คันนี้นะฮะดั้งเดิมมันเลยเนี่ยฮะมันจะเป็นไฟหน้าวงรีนะครับแล้วก็ล้อหน้าเนี่ยจะเป็นล้อใหญ่ล้อ 18 นิ้วนะแต่ว่าคันนี้ ได้มีการ ตกแต่งมาแล้วนะครับแล้วทำให้มันดูแบบโคตรซิ่งมาเลยนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มดูเลยนะครับว่าคันนี้มันมีอะไรกันมาบ้างมาดูกันครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะกับเซตบนคันนี้นะที่เขาเรียกกันว่าจัดทรงทรงปรับสไตล์นะครับ สเต็ปตามเลยปกติทั่วไปเลยฮะตุ๊กตาบวกแฮนด์นะคันนี้นะฮะจะเป็นตุ๊กตาของ Arty Performance นะครับเป็นงานไทยนะครับผมบอกไปเลยว่าผมบอกเสมอทุกคลิปนะครับว่างานไทยงานนอกงานจีนผมให้งานไทยเนี่ยเทียบเท่างานนอกเลยงานอเมริกาเลยเพราะว่าวัสดุและคุณภาพเนี่ย เราควบคุมคุณภาพได้แบบค่อนข้างดีที่สุดเลยนะฮะอันนี้นะจะเป็นตุ๊กตาของ Arty Performance นะครับงานไทยแล้วก็แฮนด์ของ FM นะครับ FM ตัวนี้เนี่ยตรงกลางมันจะเป็น1/8 นิ้วนะมันจะเข้ากันกับตุ๊กตาพอดีบางคนสงสัยถามว่าเฮ้ย พี่แฮนด์ตัวนี้ทำไมมันใส่กับตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้มันเป็นสไตล์ของเขานะครับก็คือตรงกลางมันจะใหญ่เป็น1/8บางยี่ห้ออย่างชัชชินหรือ Big L เนี่ยก็เป็น1 นิ้วก็ไม่เท่ากันมาต่อกันที่ไฟเลี้ยวนะฮะคันนี้ได้ไฟเลี้ยวหน้าจิ๋วมาแล้วนะ อันนี้เป็นของ Drag นะครับ Drag Specialty นะครับ ไฟหน้าเดี๋ยวมาดูนะไฟหน้าสวยผมบอกเลยถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นงานจีนนะแต่ดูก่อน ผมว่ามันสวยเลยแหละ เขาจะมีการเล่นขอบไฟ LED สีส้มเห็นไหมฮะ อันนี้คือไฟต่ำธรรมดานะ แต่เมื่อเราเปิดไฟสูง เป็นไง ผมว่าโอเคเลยนะดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับผมชอบตรงที่มันขอบไฟนี้นะ อันนี้ก็เป็นโล่งๆมาเลยนะครับสไตล์เดียวกับบาจาดีไซน์นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นงานจีนนะครับ งานจีนเราก็บอกงานจีนเนาะอันนี้ไฟเลี้ยว นะฮะไฟเลี้ยว และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะค่อนข้างพิเศษเลยคันนี้เขาทำมาเดิมเนี่ย Harley Davidson Fat Bob เนี่ยเขาเป็นล้อหน้าใหญ่ เป็นคล้ายๆแบบสไตล์แบบพวกของ48 แต่ว่าขยับไซส์ขึ้นมาเป็นในคลาส Softail แต่ว่าคันนี้เนี่ยล้อหน้าใหญ่เขาเปลี่ยนใหม่ ให้คล่องตัวขึ้นด้วยการ เปลี่ยนใส่ล้อหน้า touring เลย เป็นล้อ 19 นิ้วของ touring นะครับ พอใส่ล้อหน้า 19 แล้วเนี่ยมิติรถเปลี่ยนทันทีนะครับ ขี่ง่ายขึ้นจากโค้งที่เคยแบบเก้ๆกังๆ ทีนี้ก็เข้าแบบปุ๊บ เข้าหายเข้าหายกันเลยทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันอีกสำคัญ 2 จุดนะ ของแต่งเนียนๆเลยมาดูกัน มาต่อกันที่ท่อนะครับ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นท่อของ TBR Two Brother สองพี่น้องสุพรรณบุรี <laughs> ไม่ใช่ครับ TBR Two Brother นะครับ อเมริกาเลย อันนี้นะครับ จะเป็นท่องาน performance ที่ค่อนข้าง ถือว่า ใช้งานติดอันดับ1ใน 5 ของท่อฮาร์เลย์ที่ใช้ในการ รีดแรงม้าได้แจ๋วๆ อีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับ คือ TBR นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าตัวรุ่น Turnout Turnout เป็นปากเฉียงอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว TBR ทั่วไปเขาก็จะเป็นปลายคาร์บอนนะครับ สั้นๆ แต่อันนี้เป็นปากเฉียงแล้ว ส่วนทรงเข้ากับรถเลยนะฮะ แล้วต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูนี่ โคตรพีคอันนี้นะครับ ชุด middle control ปกติเนี่ย Fat Bob เนี่ยเขาจะเป็น forward control ยื่นขาไปด้านหน้านะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็น middle control แล้ว ขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ เวลานั่ง จะอยู่ท่านี้ เดี๋ยวดูเลยอ่ะผมสูง 175 นะครับ ถ้านั่งเวลาเหยียบ middle control ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ขาจะตั้งชันหน่อยแต่เวลาขี่เนี่ยผมเชื่อว่ามัน control รถได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ เดี๋ยวมาดูนะชัด middle control ฝั่งนี้ของ Performance Machine นี่ครับ ไฮไลท์ของเราเลย มูลค่ากว่า 60,000 บาทนะฮะ Middle Control Performance Machine แล้วจะบอกให้ว่า 60,000 กว่าบาทได้มาแค่ชุด middle ของมันแค่นั้นนะครับ ชุดขาจับ ไม่รวมหัวเกียร์ ไม่รวมแป้นเหยียบนะครับ แป้นเหยียบพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องมาซื้อหาใส่เองอีก แต่เดี๋ยวผมจะมีนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปหน้านะครับ งานแบรนด์ไทยนะ บอกเลยว่าสุดยอด อันนี้แม่งยังเข้าเกียร์ว่างค่อนข้างยากนะ แต่งานแบรนด์ไทยเนี่ยถูกพัฒนามาแล้ว ผมบอกเลย งานไทยไม่เคยแพ้ชาติใด เข้าคลิกคลิกเลย NTC แต่เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนของ Performance Machine ก็จะมีนะฮะเป็นพักเท้าของ Run Stock นะครับ เหยียบตรงกลางมาให้แล้วนะ สายหัวเทียน ตามสเต็ปเลยนะครับ Screaming Eagle สีแดงทำสีมาแล้ว สีขาวดำหล่อๆ เข้าเซ็ตเข้าทรงกับ สไตล์ดีไซน์นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะ อยากทราบราคากันหรือยังครับ เดี๋ยวมาชมกัน ส่วนในเรื่องของไฟท้ายนะครับ อันนี้ที่มันกระพริบพร้อมกันเพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวเส้นเต็มนะ สังเกตได้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ ไฟเบรก หรี่เบรกนะฮะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว แต่ถ้าเกิดเราเปิด ผ่าหมาก ก็จะขึ้นเต็ม เห็นไหม ไฟเลี้ยวนี้ของน่าจะเป็นของDrag นะ ถ้าไม่ Drag ก็ Custom Dynamic Dynamic Custom นะครับ ตัวนี้ ของแจ๋วของนอกทั้งคันคันนี้ ส่วนในเรื่องของราคาของสุดหล่อคันนี้นะ Harley Davidson Fat Bob ปี 2018 เครื่องยนต์ 114 cubic หรือ 1,868 ซีซีโคตรแรง บอกเลยโคตรแรงเครื่อง 114 เนี่ย นะครับ คันนี้ราคาเอาไปที่ 689,000 บาท 689,000 บาทกับรถที่วิ่งแค่นี้ คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ประมาณ 31,500 กิโล 31,500 กิโลกับราคาเลข6 600,000 กว่าบาท ผมถือว่าไม่เยอะนะ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมสอบถามผมได้เลยนะครับ 063-965-4741 อย่าลืมนะครับ New Max Motorhead Garage Pattaya รถ Harley มือ2 Harley มือ1โทรหาคนอื่นไม่รู้ แต่ผมโทรหามือ2ได้เลยนะครับ New Max Motorhead Garage Pattaya สวัสดีครับ